ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namoc2008 ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ตุเตตังละสะเตปัญญัน ติอี สาธุ ธรรมิกถาณโอกาสบัดนี้ เนื่องในวันพระ แรม15ค่ำเดือน10นะปีกุล ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 11 ตุลาคมพระพุทธศักราช 2550 วันนี้ก็จะเริ่ม เทศ โดยวิธีอ่าน หนังสือ เกี่ยวกับบารมี30ทัศนะ บารมี30ทัศที่ พระโพธิสัตว์สร้างมาจนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมี แปลว่า กำลังใจ สะสมบุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้ข้าศึกคือกิเลสพ่ายแพ้ แลยกตนให้เป็นผู้สูงสุดยอดเยี่ยม บารมีแปลว่ากำลังใจสะสมบุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้ข้าศึกคือกิเลสพ่ายแพ้ แลยกตนให้เป็นผู้สูงสุด ยอดเยี่ยมนี่คำว่าบารมี โบราณอาจารย์ ท่านผูกประพันธ์คาถาไว้ว่า อายันตุโพนโตกิทะทานะศีละเนคขมมะปัญญา วิริยะขันติสัจจาทิฏฐานะ เมตตุเปกขายุทธายะโวคันหทะอาวุธานีติ อันนี้เป็นคาถาบารมี30ทัศหรือคาถาอาวุธพระพุทธเจ้าว่างั้นนะ แปลว่า ดูก่อนพระบารมีทั้งหลาย ขอเชิญพระบารมีคือทาน ศีล เนคขมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิฐานเมตตา และอุเบกขา จงมาในที่นี้โดยเร็วพลัน แล้วพากันถือเอาอาวุธเพื่อต่อยุทธกับพญามารเถิด คาถานี้ เป็นคำรวมเรียกพระบารมีมาช่วยในยามคับขัน หรือท่องบนสาธยายทำใจให้สบายสงบเยือกเย็น เป็นสมถกรรมฐาน ก็ใช้ได้ ทีนี้ในวันนี้ก็จะเริ่มเทศเรื่องทานบารมี เป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์ ท่านเสวยพระชาติเป็น ลูกเศรษฐี สั้นนิดเดียว ไม่ยาวหรอก ฟังดูเถอะ พระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นลูกเศรษฐี อยู่ในกรุงพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติครองกรุงพาราณสี แคว้นกาวี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองนั้น พออายุได้16 ปี ก็สำเร็จการศึกษา ตอนนั้นบิดาก็ถึงแก่กรรม ยกตำแหน่งเศรษฐีให้ ได้เป็นเศรษฐีแทนบิดา จัดตั้งโรงทาน6 แห่ง คือที่ประตูพระนคร4 แห่ง ที่กลางพระนคร1 แห่ง ที่ประตูบ้าน1 แห่ง บริจาคทานแก่คนกำพร้าอนาถาอยู่เป็นนิจ รักษาอุโบสถศีลเป็นกิจประจำ คือพอถึงวันพระก็จะรักษาอุโบสถเหมือนพวกเรานี่แหละ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่แม่ครัวนำสำรับข้าวหวานออกมาตั้งให้ท่านเศรษฐีบริโภค มีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆ เที่ยวโปรดสัตว์มาถึงประตูเรือนท่านเศรษฐี พอท่านเห็นพระ ท่านก็รีบให้คนใช้ไปรับบาตรมา เพื่อจะได้ตักบาตรถวายพระขณะนั้น เราคงจะนึกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ ท่านรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนาะ พระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านรูปร่างหน้าตา เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ เหมือน อย่างพระสงฆ์องค์สวยๆนั่นแหละ ท่านเดินบิณฑบาตมา หน้าตาหมดจดงดงาม มองดูตาหาความ ใคร่กำหนัดยินดี ไม่มีเลย มีจิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์ เดินมาบิณฑบาตอย่างนั้นแหละ เดินมาบิณฑบาต ศีรษะท่านก็เกลี้ยงเกลา ปลงผมเหมือนกัน แล้วก็ห่มผ้าย้อมฝาด สีเหลืองๆก็มี สีเหลืองเข้มๆก็มี สีเหลืองจางมากๆ แทบจะขาวไปเลยก็มี เหลืองนวลขาว นั่นน่ะท่านเดินมาบิณฑบาต หายใจยาว ท่านหายใจไม่สั้นหรอก หายใจยาวๆสบายๆนั่นน่ะมาบิณฑบาต ไม่ได้ร้องเรียกหรอกฉันมาบิณฑบาตแล้วจ้าใส่บาตรเถอะแล้วไม่เรียกใครหรอกท่านก็มาเงียบๆอย่างนั้นแหละ ท่านเดินมาบิณฑบาตพระปัจเจกโพ เศรษฐีท่านก็ใคร่จะถวายภัตตาหาร จะตักบาตรถวายพระ ขณะนั้นพญามารผู้ใจบาปเห็นอาการเช่นนั้นก็โกรธ มารเนาะ เห็นเขาทำท่าดีๆก็โกรธ คิดในใจว่า พระปัจเจกโพองค์นี้ อดอาหารมา7 วันแล้ว ถ้าวันนี้ไม่ได้อาหารเป็นไม่รอดแน่ เราจะทำลายพระปัจเจกโพนั้นให้ได้ เราจะห้ามเศรษฐีมิให้ตักบาตรด้วย คิดแล้วจึงเนรมิตหลุมถ่านเพลิงลึกประมาณ80 ศอกลุกโพลงอยู่ตลอดเวลาไว้ตรงหน้าพระปัจเจกโพ แล้วก็ยืนอยู่บนอากาศ เมื่อคนใช้เดินไปเห็นหลุมถ่านเพลิงขวางหน้าอยู่จึงรีบกลับมาหาเศรษฐี เรียนให้ทราบว่ามีหลุมถ่านเพลิงขวางหน้าอยู่ข้ามไปไม่ได้ ส่งไป 2-3 ครั้งก็กลับมาเช่นนั้นอีก พระโพธิสัตว์คิดว่า พญามารคงจะมารบกวนอีกเช่นเคย ท่านจึงมาคิดว่าวันนี้คงจะรู้กันว่า เราหรือมารมีกำลังและอานุภาพมากกว่ากัน คิดเท่านั้นแล้วจึงยกภาชนะอาหารออกจากเรือน ตรงไปยังพระปัจเจกพุทธเจ้า ไปยืนอยู่ที่ปากหลุมถ่านเพลิง เห็นพญามารบอกว่า หลุมถ่านเพลิงนี้เรานิรมิตเพื่อขัดขวางการทำบุญให้ทานของท่าน พระโพธิสัตว์บอกพญามารว่าดูก่อนมาร เราจะไม่ให้ท่านทำอันตรายแก่ท่าน แก่ชีวิตของเรา และแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย แล้วพูดว่าขอท่านได้โปรดรับอาหารบิณฑบาตของข้าพเจ้าเถิด ท่านก็ กล่าวภาษาบาลีเป็นคาถาว่า กามังปตามินิรยัง อุทังปาโทอวังสิโร นานะริยังกริสามิหันทะ ปินทังปฏิคหะ แปลว่า ถึงข้าพเจ้าจะหัวห้อยลงไปในหลุมนรกก็ตามเถิดข้าพเจ้าจะไม่ทำบาป ขอพระคุณเจ้าได้โปรดรับบิณฑบาตนี้ด้วยเถิดเจ้าข้า เมื่อพระโพธิสัตว์กล่าวคาถากล่าวคำพูดนี้แล้วถือสำรับข้าวหวานเดินข้ามหลุมฐานเพลิงไปได้ โดยไม่ได้มีอันตรายแม้แต่เล็กน้อยเลย ขณะนั้นดอกบัวก็ผุดขึ้นมารับเท้าพระโพธิสัตว์ไว้ มิให้ต้องความร้อนเลยแม้แต่นิดเดียว พระโพธิสัตว์ได้ตักบาตรสมความปรารถนา ฝ่ายพญามารเมื่อไม่ได้ดังใจจึงอันตรธานหายไปในขณะนั้น กิริยาที่พระโพธิสัตว์ให้ทานในคราวนี้ก็จัดเป็นทานบารมี เวลาใส่บาตรเนาะท่านอธิษฐานเนาะ ว่า ถึงจะต้องตกนรกก็ตามแต่ จะไม่ยอมทำบาป ขอให้พระได้รับบิณฑบาตด้วยเถิดพระเจ้าข้า ท่านอธิษฐานนี่เนาะ ท่านไม่ยักว่าเนาะแต่พระคุณ ตัวหนึ่งมั่งสองตัวมั่งสามตัวมั่งเถอะ ได้ยังไงสักตัวสองตัวก็ยังดีสาธุงวดนี้เชียว เนาะ ก็ไม่ได้ว่าเนาะ แล้วก็มีอธิษฐานขันข้าวก็มีอีกเนาะ ก็ว่าอะไรนะ ข้าวในขันขาวดังดอกบัว ยกขึ้นทูลหัว บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ได้ดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้ทันองค์พระศรีอานนิพพานปัจจโยโหตุ อย่างนี้ก็มี แล้วเขาก็ใส่บาตรกันใช่ไหม แล้วก็มีอีก พอเขาจบขันข้าวเขาก็ว่า พุทธมะอาหุนโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสมานีมามะพุทธสะสวาโหม ว่าคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าใส่แล้วข้าวไม่เปลืองว่างั้น ข้าวสารเปลืองไม่เปลืองดีว่างั้นนะแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาไอ้อย่างนี้ก็มีเนาะ ก็เนี่ยก็ว่ากันไปแต่พระโพธิสัตว์ท่านไม่ว่างั้นเนาะ ท่านบอกว่า ถึง ตัวเองเนี่ยจะต้องตายต้องตกลงหลุมนรกก็ตามที ก็จะไม่ยอมทำบาป ขอให้พระได้รับบิณฑบาตเถิดเจ้าข้า อธิษฐานอย่างนั้นว่า ตัวเองเนี่ย ถึงจะต้องตายต้องตกลงไป นะถึงจะตายจะตกนรกก็ตาม ตัวเองเนี่ยจะไม่ยอมทำบาป ขอให้ได้ทำบุญขอให้พระได้รับบิณฑบาตด้วยเถิดเจ้าข้า ว่างั้นคือท่านตั้งอธิษฐานใส่ตัวเองเนาะ ว่าให้ตัวเองเนี่ยมีความตั้งมั่นอยู่ในบุญกุศล ละเว้นบาปทำบุญ คือคำอธิษฐานอย่างนี้ก็หมายความว่าขอให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เว้นจากบาป แล้วทำบุญ และกำลังใจเข้มแข็งในการทำบุญก็คือว่าถึงจะต้องตายต้องตกก็ตามแต่ก็ขอให้ได้ทำบุญขอให้พระได้รับอาหารบิณฑบาตเถิดเจ้าข้า อธิษฐานอย่างนั้น มันก็กินยาวเลยเนาะคือถ้าจะทำบุญอะไรปรารถนาทำบุญอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกอย่าง เนี่ยอธิษฐานอย่างเนี้ย ถ้าอยากจะทำบุญอะไรก็สำเร็จทุกอย่างแหละ เพราะว่าอธิษฐานด้วยชีวิตเลย จะตายจะตกลงไปก็ตามแต่เดชะบุญกุศล ที่ ไม่ได้ทำบาป เดชะสัจจะ แม้จะตายจะตกลงไปก็ขอให้ได้ทำบุญ สัจจะนี้แลบุญกุศลนี้ ขอให้ภิกษุทั้งหลายได้รับอาหารบิณฑบาตด้วยเถิดเจ้าข้า ไม่ได้อธิษฐานเอาไปไหนเลยเนาะนี่เนาะอธิษฐานช่วยพระจริงๆโอ้โหแบบนี้นี่ รวยไม่เลิกจนไม่ลง อย่างเงี้ยเนาะ ทำบุญใส่บาตรเถอะไม่เปลืองข้าวหรอกโยม แล้วก็บุญกุศลทำแล้ว มันได้ชาติหน้า ฉะนั้น คนมีบุญเท่านั้นหรอกนะถึงจะได้ทำบุญ เพราะว่าคนไม่มีบุญเนี่ย คือไม่มีบุญสิงสู่อยู่ในหัวใจอ่ะ ไม่ยอมทำหรอกเพราะทำแล้วมันไม่เห็นอะไร มันได้ชาติหน้าปุญญานิปรโลกสมิงปฏิทาหนติปานินัง แปลว่าบุญกุศลเนี่ยจะช่วยเราได้หลังจากที่ตายไปแล้ว คือได้ชาติหน้า คนมีบุญถึงจะได้ทำบุญเหมือนคนมีนาไปทำนานั่นแหละ ถ้าไม่มีบุญไม่ทำหรอกโยมรับรองไม่ทำเด็ดขาด เพราะว่าบุญทำแล้วได้ชาติหน้าไง เนาะ ฉะนั้นคนมีบุญหรอกนะที่มาทำกันอยู่ในคนมีบุญทั้งนั้นนะ ไม่ต้องประมาทไปเลยว่าเอ๊ะเราจะมีบุญไหมเนาะเกิดมาจนจนอะไรเงี้ยนะ มีบุญโยมแล้วทำไมมันจนจริงเราเกิดมาสร้างบารมีไงโยม เกิดมาเนี่ยมาสร้างบารมี ก็เลยเอาฐานะพอปานกลางฐานะพออยู่พอกินพอใช้อย่างนี้แหละ อยู่ไป ถ้าเกิดมาฐานะร่ำรวยอาจจะต้องบริหารทรัพย์สินเงินทองจนกระทั่งไม่ได้ทำเลยก็ได้ เนาะ ตั้งจิตตั้งใจคิดดูแล้วน่าปลื้มใจมาก ท่านตั้งความปรารถนาอย่างนี้ ว่าเดชะบุญกุศลที่ทำมาแล้ว ขอให้พระได้รับอาหารบิณฑบาตเถิด อีกประการหนึ่งแม้จะต้องตายต้องตกลงไป ก็จะไม่ทำความชั่วข้อนี้เป็นสัจจะเดชะสัจจะนี้ขอให้พระได้รับอาหารบิณฑบาตเถิดพระเจ้าข้า นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็อธิษฐานอย่างเงี้ย โอ้ปรารถนาให้เขาได้จริงๆให้พระกลัวพระจะอดเนาะ กลัวพระจะอด ตั้งอกตั้งใจทำจนป่านนี้ นี่แหละทานบารมี จบแล้วล่ะจ้ะ และท้ายที่สุดพระธรรมเทศนาในวันนี้ขอท่านทั้งหลาย จงมั่งมีสีสุขบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินทั้งปวง มีความสุขด้วยทรัพย์สินทั้งปวง เจริญด้วยทรัพย์สินทั้งปวงมั่นคงในทรัพย์สินทั้งปวง เบื่อในทรัพย์สินทั้งปวงแล้วก็จะได้เข้าสู่พระนิพพาน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้